สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน EP ที่ 292 นะครับ มีพระบ้านๆมาแบ่งปันสนใจ 089 214 1595 ครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม หรือพี่ๆท่านใดพร้อมสะดวกโอนก็ได้นะครับ อ่ะ วันนี้มาดูพระองค์แรกครับ พระองค์แรกนะครับ อันนี้เป็นพระเขาเรียกว่าพระเนื้อดินนะฮะนี่พระเนื้อดิน นี่ฮะเพื่อพระเนื้อดิน นี่ครับเนื้อดินเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับว่าเป็นพระ สมเด็จหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนื้อดินเก่ามากครับ เนี่ย แกะได้สวยเก่าแล้วก็ปั๊มได้สวยครับนี่ครับ พระเนื้อดินนะครับ นี่ แบบ นี่ฮะด้านหลังเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ดิน เก่าๆนี่ครับนี่ครับคลาสสิกมากครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะฮะ สวยเดิมๆครับพระองค์นี้เอา350ครับรายการที่1นะครับผมต่อไปรายการที่2ครับ อันนี้เป็นฤาษีเกศแก้วนะครับนี่ฮะเป็นล็อกเก็ตครับฤาษีเกศแก้วนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ฤาษีเกศแก้วก็ นี่ฮะ อันนี้ไป search หาข้อมูลดูเอานะครับนี่ฮะผมก็ไม่แน่ใจว่า นี่ครับ พุทธคุณทางด้านอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับน่าจะเป็น ฤาษีเกศแก้วล็อกเก็ตเอา350ครับฤาษีเกศแก้วนะล็อกเก็ตนะครับรายการที่2ต่อไปรายการที่3อันนี้เป็นสมเด็จอกวีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับอกวีแล้วเนื้อเก่าๆเนี่ยโอ้โหเนื้อ นี่ฮะ พระแทบจะไม่ได้ใช้มาเลยครับ เนื้อแบบ นี่ฮะ กดยัน นี่ฮะกดหลังยันนะครับ สวยงามครับนี่ฮะ โอ้ยข้างหลัง ด้านข้างก็นี่ฮะธรรมชาติดีนะครับ นี่ครับ เอา300ครับผม สมเด็จอกวี วัดกิ่งแก้วครับเนี่ยธรรมชาติ รอยปาดมีให้เห็นอยู่ครับนี่ฮะ โอเคนะครับ รายการที่3ครับ300 บาท ไปรายการที่4ครับ อันนี้เป็น พระชัย ตั๊กแตนนะครับนี่ครับ เป็นพระชัยครับ อันนี้ไม่ใช่พระกิ่งนะครับ เนี่ยเป็นพระชัยพิมพ์ตั๊กแตนนะฮะนี่ฮะถือบัว นี่นะครับ นี่ใต้ฐานก็จะเป็นเลข1เนี่ย นี่ครับพระชัยตั๊กแตนเอา300ครับผมพระชัยตั๊กแตนนะฮะ นี่ครับ พระชัยตั๊กแตน เนื้อเก่าดีครับนี่ฮะ น่าจะเป็นเกจิยุคเก่าครับ นี่ ความเก่า นะครับ นี่นะฮะ พระชัยตั๊กแตน300ครับรายการที่ 4นะครับ ต่อไปรายการที่5ครับ อันนี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อหิน อันนี้หลวงพ่อหินไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อหินที่ไหนนะครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อหิน วัดอะไรครับวัด แม่อ่านไม่ออกเลยครับนี่ฮะ เป็นหล่อโบราณเก่าครับดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยเดิมๆเลยครับนี่ฮะอุดกิ่งนะครับ เอา300ครับผมรายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6อันนี้เป็น แหนบหลวงพ่อมุ้ยครับหน้าหนุ่มนะครับนี่ครับแหนบหลวงพ่อมุ้ยหน้าหนุ่มน่าจะเป็นแหนบรุ่นแรกท่านนะครับ นี่ฮะเนื้ออัปปาก้า ดูนะครับหลังยันนะครับเชื่อมด้วย นี่ฮะเชื่อมด้วยตะกั่วหรืออะไรนะครับนี่ฮะ เป็นแนวครับหลังยัน น่าจะเป็นหน้าหนุ่มรุ่นแรก สวยเดิมๆครับนี่ฮะแหนบหลวงพ่อมุ้ยเอา ดูนะครับดูยันนะครับเห็นไหม ดูนี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับแหนบหลวงพ่อมุ้ยครับเอา400 บาทนะครับนี่ครับแหนบหลวงพ่อมุ้ยรายการที่6ต่อไปรายการที่7หลวงพ่อคูณครับอันนี้หลวงพ่อคูณนี่หลุดจองนะครับผม นี่ฮะ เหรียญสก ปี36สวย เดิมๆครับเหรียญทหารเสือ สก36สวยเดิมๆครับอันนี้เอา350ก็แล้วกันครับโอ้โหดูความคมเม็ดในตา นี่ฮะแล้วดูครับตัวหนังสือจี๊ดมาก นี่ครับ350ครับหลวงพ่อคูณ ผิววิ่งเลยนะฮะรายการที่7ไปรายการที่8ครับ ที่8นี้เป็นพระชัยครับพระชัยหรือพระกิ่งน้อยครับ พระกิ่งน้อยอุดมลาภนะครับของเจ้าคุณนอ น่าจะเป็นปี13กว่าวันนี้แล้วนะ อุดกิ่งนะครับนี่ฮะ นี่เป็นเนื้อนวะครับผมเนื้อนวะนี่ครับ พระชัยนะครับพระชัย พระชัยเจ้าคุณนอนี่ครับ พระชัยหรือพระกิ่งนี่ครับเขียนว่าพระกิ่งอุดมลาภ เจ้าคุณนอครับเนื้อนวะเอา350ครับผมนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่350ครับนี่ครับ โอ้สวยจริงๆครับเจ้าคุณนอนะครับ น่าจะเป็นปี13ครับนี่ฮะ นี่เห็นไหมครับพระกิ่ง โอ้น่ารักดีครับ350ครับโอ้ราคานี้ ต่อไปรายการที่9ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับเนี่ยหลังหลวงปู่ทิมครับ อันนี้ออกน่าจะปี ปี57ครับนี่ฮะ ปี57เหรียญสวยเดิมๆนะครับน่าเก็บสะสมครับ หลวงปู่ทวดนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ฮะบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนี่ครับ นี่ฮะหัวโตครับ เลี่ยม โหเลี่ยมนี่ต้องมี10 ปีครับ นี่ฮะ เหรียญหัวโตปี57เอา350ครับนี่ฮะสวยวิ่งเลยครับ รายการที่9นะครับต่อไปรายการที่10รายการที่10เหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับ นี่เหรียญหลวงพ่อสงฆ์ นี่ครับปี19นะครับนี่ครับ วัดดอนมะกอกครับจังหวัดประจวบนะครับนี่มาออกวัดดอนมะกอกปี19นะครับ นี่ฮะหลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกนะครับ ปี19ออกประจวบ เอา300ครับผมนี่ฮะโอ้สวยเดิมๆครับนี่ฮะ ผิวสวยเดิมๆนี่ครับคมชัด เอา300 บาทรายการที่10ไปรายการที่11ปู่ทวด อันนี้เป็นวัดใหม่อัมพรโคราชครับปี05ครับ นี่เป็นเนื้อเมฆพัดครับนี่ฮะวัดใหม่อัมพร เนื้อเมฆพัดโอ้สวยงามมาก นี่นะครับ นี่นะครับผม โอ้โหสวยครับ เดิมๆนี่ฮะ เนื้อเมฆพัดนะครับเอา อันนี้เอา450นะครับวัดใหม่อัมพรนะครับนี่ฮะหลวงปู่ทวด น่าจะราวๆปี05 06นี่นะครับนี่ฮะ วัดใหม่อัมพรที่ออกโคราชนะครับหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกด้วยนะต่อไปรายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จหลังพระปิดตาครับ อันนี้พระสมเด็จหลังพระปิดตานะครับนี่ฮะดูเนื้อนะครับ นี่มีเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม พระสมเด็จหลังพระปิดตาครับนี่ครับ เอา300ครับนี่ฮะรายการที่12นะครับ ต่อไปรายการที่13อันนี้ซุ้มลูกยอครับเนื้อดินกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับซุ้มลูกยอเนื้อดินกำแพงเพชร อันนี้คลาสสิกมากเนื้อดินองค์เล็กน่ารักมากเป็นซุ้มลูกยอนะครับเขาเรียกซุ้มลูกยอ นี่ฮะ เนื้อดินหายากมากเอา350ครับซุ้มลูกยอ พระกุกำแพงเพชรนะครับนี่ฮะ เอา350ครับ นี่ฮะซุ้มลูกยอ รายการที่13นะครับ ต่อไปรายการที่14ครับ14นี่เป็นนี่ฮะพระสมเด็จ ผมว่าน่าจะเป็นยุคหลวงปู่นาคครับปั๊มนิ้วมือนะฮะดูกดนิ้วมือ2 นิ้วฮะนี่กดลงนี้ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วดูนะดูเนื้อเขาได้แตกลายงาแล้วแกร่งนะครับดูความแกร่ง ของเนื้อนะครับโอ้ยสุดยอดครับพระองค์นี้ นี่ฮะ ถือเนื้อ นี่เก่าจริงครับนี่ เนื้อแกร่งหนึกนุ่มนะครับเนี่ยแล้วปั๊มกดนิ้วมือนะครับ เป็นร่องรอยนิ้วมืออันนี้นิ้วมือโบราณนะครับ นี่ฮะเป็นนิ้วมือคนโบราณเนี่ยกดลงไปนิ้วใหญ่ครับเนี่ย นี่ฮะเอา400แล้วกันครับผมน่าจะเป็นยุคหลวงปู่นาคครับ400 บาทรายการที่14ต่อไปรายการที่15ครับ15สมเด็จครับอันนี้สมเด็จ นี่เอา นี่ฮะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อคลาสสิกและพิมพ์ นี่ฮะพิมพ์สวยๆเนื้อหนึกๆนุ่มๆนี่ครับ พระสมเด็จนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ เราดูนะครับ ด้านข้างเนี่ยประกอบไปด้วยมวลสารที่ นี่ครับ เยอะมากครับนี่ครับประกอบด้วยมวลสารที่เยอะมาก ดูนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เม็ดขาวเห็นไหมครับ นี่เม็ดดำครับเม็ดดำ นี่ฮะ นี่โอ้โหเอา400ครับผมสมเด็จองค์นี้นะฮะนี่ ฮะ ดูนะครับ โอ้มีมิติมากครับนี่ครับ รายการที่15นะครับนี่ฮะ400 บาทโอ้เนื้อ ธรรมชาติคลาสสิก นี่ครับ400ครับรายการที่15ต่อไปรายการที่16วัดขวางครับวัดขวางองค์นี้เป็นพระสภาพใช้มาหน่อยครับนี่ฮะ แต่ก็ยังเห็นความเก่าความคลาสสิก มีโค้ดให้เห็นนะครับนี่ฮะโค้ดตัวนะ ผมบอกว่าเป็นวัดขวางครับนี่ฮะตอกเก่า เอา350ครับวัดขวางนะครับดูนะครับ นี่ครับวัดขวาง นี่นะครับ นี่นะครับ350ครับรายการที่16นะครับ นี่ครับ วัดขวาง ไปรายการที่17ครับ17เอานี่ดีกว่าครับ17นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับดูนะฮะ ดูนะครับพิมพ์นิยม นี่ฮะใบหน้าหลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้การเนี่ย ดูนะครับ จีวรคมๆอย่างนี้ครับนี่ นะฮะ โอ้ยดูเนื้อดูผิว นี่นะครับ นี่นะครับแล้วดูครับ นี่นะฮะ โอ้โห แล้วสุดๆเลยครับนี่ครับ นี่ฮะ สวยงามจริงครับนี่ครับ องค์นี้ขอ400ครับผม เงินพิมพ์นิยมองค์นี้ขอ400 บาทครับ แม่ดูนะครับ นี่ฮะ ดูจมูกดูหน้าตานะครับนี่ครับ นี่ฮะแกะได้สวยจริงๆนะครับนี่ครับ นี่ครับเอา400ครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับรายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18นี่เป็น นี่ดีกว่าครับ18เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตครับหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะครับเหรียญหล่ออันนี้เป็นหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณน่าจะยุคเก่าครับ นี่ฮะเห็นไหม ร่องรอยความเก่าความหล่อขี้บงขี้เบ้านะครับนี่ฮะเต็มไปหมดเลยครับนี่ เนื้อจะยุ่ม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 อย่างนี้ครับนี่ฮะ เป็นร่องรอยการเทหล่อโบราณ หลวงพ่อโตครับยันหลวงปู่เผือกนะครับนี่ครับ นี่ฮะเอา400ครับหลวงพ่อโต เหรียญหล่อวัดบางพลีนะครับ ยันหลวงปู่เผือก400 บาทรายการที่18ต่อไปรายการที่19ครับ19นี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นี่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ แล้วก็สวยงามด้วยครับดู นี่ฮะ การวางแขนของสมเด็จนะครับแล้วก็ดู นี่ฮะซุ้มผาไหวแล้วดูเม็ดมวลสารความเก่า นี่ครับ โอ้ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่นะครับ โอ้โห เฮ้ยสุดๆครับนี่ครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดขาว เม็ดแดงมีหมดเลยครับองค์นี้ขอ450ครับรายการที่19ครับนี่ฮะโอ้โหองค์นี้นะด้านข้างก็สวยมากครับนี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับด้านข้างก็จะมีมวลสารธรรมชาตินี่เอา400ครับรายการที่19นะครับนี่ครับ เด็ดรายการที่19ต่อไปรายการที่20อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไซครับวัดจุงนางนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นพระสุโขทัยครับนี่ฮะ รถไซวัดจุงนางเหรียญสภาพใช้ครับ ใครเป็นนี่ฮะพื้นที่ครับ พระเกจิพื้นที่ เอา250ก็แล้วกันครับหลวงพ่อไซวัดจุงนางครับนี่ฮะ นี่ครับ รายการที่20นะครับต่อไปรายการที่21นะครับ21นี่ฮะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับดูผิวแล้วดูเนื้อครับเดี๋ยว ขออนุญาต เช็ดกล้องครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับความเก่าแล้วดูใบหน้าครับนี่ฮะ นี่นะครับผม โอ้ยเนื้อสวยมาก นี่ครับ เราดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม ธรรมชาติของใต้ฐาน แล้วก็เหรียญหล่อครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆครับนี่ครับ นี่นะครับพิมพ์นิยม นี่เอา400ครับผม ขออนุญาตเปิดที่400 บาทพิมพ์นิยมรายการที่21ครับต่อไปรายการที่22นี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินครับนี่จอบใหญ่นะฮะ จอบใหญ่เอา350นะครับนี่ฮะ จะให้ดู นี่ครับเนื้อเกิน นี่ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เนื้อดีนะครับนี่ จอบใหญ่ด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง เขาจะเป็นหูปิงนี้ฮะเอา350ครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่23ครับ23นี่ครับลูกสะกด อันนี้เป็นงอนะครับเป็นงอนี่ฮะลูกสะกดงอ แล้วตรงนี้นี่ฮะ เป็นขาปินโตหรืออลูมิเนียมครับอันนี้แทบจะไม่ได้ใช้ครับนี่ฮะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยครับนี่ฮะ ปี 2521ครับแล้วอันนี้เป็นลูกสะกดนะครับ นี่ฮะลูกสะกด เห็นไหมครับ ลูกสะกดสวยๆอย่างนี้ครับแล้วพระ ตะกรุดดอกนี้แบบไม่ผ่านการใช้ครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหแล้วนี่ฮะเนื้อขาเป็นโต นี่ฮะ นี่ครับแล้วเชือกเดิมๆด้วยนะครับนี่ครับผมจะให้ดูเชือกเดิมๆนะครับแล้วก็ลูกสะกดงอครับ นี่ฮะเชือกเดิมๆเป็นเชือกคาดเอวครับเดิมๆครับอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยครับ ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อขาเป็นโต เอา600 บาทนะครับนี่ขออนุญาตเปิดที่600 บาทรายการที่23นะครับ ต่อไปรายการที่24นี่ฮะสมเด็จ นี่ครับบางคนก็บอกดูเป็นฐานแซมบางคนก็บอกฐานคู่นะครับ นี่ฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฐานคู่ฐานแซมหรือหลวงปู่ภูวัดอินครับนี่ฮะ นี่ครับได้มาอย่างนี้นะครับพิมพ์ ค่อนข้างที่จะเก่า สวยงามครับนี่ฮะแล้วเนื้อแก่งดึกนุ่มมากครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นพิมพ์หลวงปู่ภูวัดอินหรือเปล่าครับนี่ครับ นี่นะฮะ อันนี้เอา350ก็แล้วกันครับนี่ครับ พระสมเด็จรายการที่24ครับอันนี้ ดูนะฮะ พี่ๆในดูแล้วแบบ นี่ฮะ ชื่นชอบนะครับก็นี่ฮะโทรมาปิดโทรสอบถามได้ในตัวตัดนะครับ นี่ฮะรายการที่24นะครับ ต่อไปรายการที่25พระ อันนี้เป็นพระขุนแผนนี่ฮะขุนแผนหลวงปู่ทิมครับเขาเรียกว่ารุ่นสากหักนะครับสากหัก นี่ฮะ อันนี้จะฝังพลอยนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมรุ่นสากหักนะครับลองพิมพ์ลอง search หาข้อมูลดูนะครับ นี่ฮะพระง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ นี่โอ้โหดูความคมนี่ฮะเส้นสังกติ ดูเนื้อครับ อันนี้เอา900นะครับนี่ฮะรุ่นสากหักนะครับเนี่ย นี่ครับฝังพลอยด้วยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับรายการที่25 900 บาท ต่อไปรายการที่26ครับ นี่ครับ26อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาครับไม่ใช่นิยมนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ขี้ตานี่ฮะเป็นการเทแบบ เบ้าแตกนะครับนี่ฮะหรือหุ่นเทียนแตกนะครับนี่ฮะจะมีเนื้อเกิน และเนื้อธรรมชาติมากครับ พระองค์นี้นะเป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ห้าชายครับดูนะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหม เอานี้เนี่ยการเทธรรมชาติมากแล้วดู ความเก่านะครับนี่ฮะ นี่ เมื่อเทออกมาแล้วเกิดหุ่นเทียนแตกนี่ตะเข็บนะครับ หุ่นเทียนแตกเสร็จปั๊บเห็นไหมครับเม็ดแร่หรือเม็ดขี้เบ้าครับเนี่ย ผมจะให้ดูนะเม็ดขี้เบ้านะครับนี่ฮะเป็นรูเป็นรูเนี่ยเม็ดขี้เบ้าเนี่ยเป็นเม็ดดำๆนี่ครับนี่ฮะ เราดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดขี้เบ้าก็เข้าไปฝังอยู่ในองค์พระนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ ใต้ฐานนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้หุ่นเทียนแตกนะครับนี่ครับ แต่พระธรรมชาติมากแล้วสวยคลาสสิกดูนะฮะ เห็นไหม ดูนะครับคลาสสิกมากดูมีเนื้อเกิน นี่คือหล่อโบราณแท้จริงนะครับนี่ฮะ นี่เอา450ครับผมองค์นี้นะฮะนี่ขออนุญาตเปิดที่450ครับ พิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ450ต่อไปรายการที่ 27ครับนี่เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวแกะเลยนะครับแกะ ขออนุญาตแกะเลยนะครับ แข็งมากๆครับ นี่ครับแกะมาแล้วครับผมเป็นสมเด็จฐานแซมนะครับนี่ฮะ นี่นะครับฐานแซม นี่ครับผม นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นเนื้อหาค่อนข้างจะแบบเก่านะครับนี่เก่า นี่ธรรมชาติเขาเก่าครับนี่ นะครับมีคราบคล้ายๆเหมือนคราบขี้กั่ว เกาะฝังอยู่เรื่อยๆครับนี่จะเป็นน่าจะเป็นกู่เก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่ครับ เห็นไหม นี่ฮะ คราบความเก่าคราบนี่ครับ เหมือนคราบคล้ายๆขี้กุเนี่ยฮะนี่ครับ เห็นไหมครับ เราดูด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่ฮะเหมือนคราบคล้ายๆขี้กุนะครับ ดูด้านหน้าครับ นี่ครับน่าจะเป็นกุเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับอันนี้เอา550ครับผมนี่ฮะ ฐานแซมองค์นี้นะครับ นี่คลาสสิกมากรายการที่27นะครับต่อไปรายการที่8ครับ28นะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี่ครับ ขี้ตาห้าชายหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเนี่ยห้าชายครับ ล่ำบึกเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับเราดูนะครับเห็นไหมครับ เนื้อหาตะเข็บด้านข้างนะครับนี่ โอ้โหเราดูสาสนิมแดงขึ้นธรรมชาตินะครับ นี่ครับแล้วใต้ฐานนะครับเห็นไหม ร่องรอยกันยุบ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 เนี่ยธรรมชาติเขาเลยครับนี่ฮะ อ้วนตึ๊บเลยครับล่ำบึกเลยขี้ตาห้าชายนะครับนี่ โอ้โหดู โอ้สุดๆครับ นี่ฮะ นี่ครับรายการที่28นะครับนี่เอา450ครับขี้ตาห้าชายนะครับต่อไปรายการที่28ครับ28นี้เป็นหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับอันนี้เป็น พิมพ์รุ่นสร้างมณฑปนะครับนี่จะตอก นี่ครับจะตอกเจดีย์ครับพระนี่ครับคมชัดลึกดูง่ายครับ นี่ฮะ แล้วดูนะครับเห็นไหมเส้นสังกติ คมดูนะฮะริ้วจีวรและตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เสี้ยนนะครับเสี้ยนเห็นไหม ตามซอกแขนเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ฮะ มีเนื้อเกินตรงข้างใบหูแล้วธรรมชาติอันนี้เป็นหล่อปั๊มนะครับเห็นไหมครับหล่อปั๊ม ดูนะฮะ พระโอษฐ์วัดจันเสนนี่ครับสวยเดิมๆครับ นี่ฮะ เอา 1,300 บาทนะครับนี่ครับ 1,300 บาทหลวงพ่อโอษฐ์วัดจันเสนอันนี้ขอ นี่ฮะขอราคานิดนึงครับดูเม็ดตานะครับดูโอ้ธรรมชาติ 1,300 บาทรายการที่8ต่อไปรายการที่29ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ นี่ฮะส่วนตัวผมดูเป็นบางขุนพรหมกุวัดบางขุนพรหมนะครับนี่ฮะ หรือ พี่ๆได้ดูเป็นที่ นี่ครับหรือเป็นวัดระฆังหรือเป็นบางขุนพรหมนะครับลองดูนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อเขานะครับเห็นไหมแก่งนะครับแก่งหนึกนุ่มนะครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหแล้วมีคราบความเก่าเกาะองค์พระนะครับนี่ครับ แล้วดูนะครับเห็นไหมด้านข้างนะครับ เนี่ยคราบ เราดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับคราบขาวๆเหมือนคราบแบบ คราบกุคราบออกไซด์คราบพวกน้ำคราบอะไรนะครับเนี่ยที่เกาะติดองค์พระแล้วเนื้อเขานี่แบบ โอ้โหเราดูนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อ โอ้นี้คลาสสิกมาก นี่ฮะ น่าจะเป็นบางขุนพรหมครับ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่ดูเนื้อนะครับเห็นไหม โอ้โห ตรงนี้สวยงามมากครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ไล่ดูช้าๆนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับความเก่าเขาฮะคราบน้ำตาล โอ้ นี่ครับ นี่พระ คลาสสิกจริงๆดูนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับคราบความเก่าคราบเป็น นี่ เราดูนะครับ ดูด้านข้างด้านหลังนะครับเห็นไหม ด้านหลังจะเป็นธรรมชาติมากครับอันนี้คือรายการที่30นะครับนี่ฮะ30องค์นี้นะฮะขออนุญาตเอาเปิดที่ เอานี่ฮะมวลสารเอา700ครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่700 บาทนะครับนี่ฮะ700 บาทโอ้โหเก่าคลาสสิกมากนี่ฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับ700 บาท ต่อไปรายการที่31รายการสุดท้ายครับนี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับอันนี้สี่ชายครับ สี่ชายองค์นี้ผมดูคลาสสิกมากขออนุญาตแกะเลยนะครับ ดูนะครับ ธรรมชาติคลาสสิก ดูนะครับเห็นไหม ดูนะครับ นี่ฮะ ดู ซอกจีวรลึกๆเนี่ยฮะใบหน้านะครับเห็นไหมครับแล้วดูนะครับ โอ้โหดู นี่ฮะหน้าแข้ง สวยๆดูนะครับด้านหลัง นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับใต้ฐานเห็นไหมจะเป็นร่องรอย ยุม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 ครับคือเกิดอาการ แบบว่าคล้ายๆเทโลหะไปแล้วเกิดฟองเดือดนะครับเนี่ยจะเป็นยุมยุมนี่ครับ โลหะเก่าจริงนี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะ ขี้ตา อันนี้เป็นพิมพ์ สี่ชายนะครับอันนี้สวยเดิมๆครับ เนี่ยอันนี้เอา550ครับนี่ครับ550โอ้ นี่ฮะดูใบหน้า นี่ครับใบหน้าจีวร นี่เห็นไหมครับคลาสสิกมาก ซอกคอลึกๆนะครับนี่เอา550ครับหลวงพ่อเงิน ขี้ตาสี่ชาย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจหรือชื่นชอบภาพไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามโทรมาปิดหรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ นี่ครับเบอร์นี้เลย 089-214-1595 ครับมีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมโจแจนพระเครื่อง ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ